โอ้ ตั้งแต่โควิดเป็นมานี่ มันมานานเหลือเกินแล้วนะนี่ อะไรต่ออะไรก็เปลี่ยนแปลงไปข้อวัดข้อปฏิบัติ ที่เคยปฏิบัติก็เปลี่ยนแปลงไป เลยเหมือนกับไปเรียนวิชาขี้เกียจ ฝึกวิชาขี้เกียจกัน วัดวัดวาจะไม่มีข้อวัด ไม่มีการลงประชุมไม่มีการลงศาลาสวดมนต์ไหว้พระ ก็เหมือนมันขาดอะไรไปนะ มันมันเป็นเป็นความไม่เคยชิน เพราะฉะนั้น แม้นโควิดมาแต่ว่าอยู่ในวัดเรา พวกในวัดเราก็ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วไม่ว่าจะพระไม่ว่าจะอุบาสกอุบาสิกา มันเนี่ยเราก็ค่อนข้างว่าในหมู่พวกเรานั้น ถ้าเราอยู่กันเอง เราค่อนข้างมั่นใจว่าปลอดภัย คือไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกหรือบุคคล เราไม่ได้ให้บุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราด้วย เราอยู่เฉพาะพวกเราเองใกล้ชิดสนิทสนมคุ้นเคยกันอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้ไปคุกคีตีโมงที่ไหน แล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนมาครบแล้วสองเข็มกันทั้งนั้น เราก็ค่อนข้างว่ามั่นใจว่าจะปลอดภัย เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันพระหน้าเป็นต้นไป วันพระทุ่มหนึ่งเราจะลงศาลาเด้อ ลงศาลาในพวกเราเนี่ยแหละพวกเรา ในวัดนั่นแหละ ลงศาลาทุ่มหนึ่งเราจะลงศาลามาสวดมนต์ไหว้พระ มา มานั่งอบรมจิตอบรมใจกัน เพราะว่าการ การได้อบรมการได้ภาวนาได้อบรมร่วมกัน ในรวมกันนั้น มันเป็นการเป็น เป็นการหนุนส่งกันดีอย่างยิ่ง ก็เหมือนที่หลวงพ่อเคยเปรียบเทียบให้ฟังว่าเหมือนเรามาก่อไฟ ใช้ฟืนหลายๆรุ่นมารวมกันน่ะ มันก่อไฟมันติดง่าย อ่ามันติดได้เร็ว ถ้ามันติดแล้วแม้เราดึงดึงออกไปดุ้นหนึ่งมันก็มันก็ติดเพราะมันติดแล้วอ่ะ แต่ถ้าเราก่อไฟใช้ฟืนดุ้นเดียวล่ะ มันไม่ค่อยติดมันติดยาก การอบรมการปฏิบัติธรรมก็เช่นกันเนี่ยเบื้องต้น เรายังเป็นผู้ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ภายในจิตในใจของพวกเราเอง เราไปปฏิบัติผู้เดียว อ่ามันก็มันก็ปฏิบัติไปได้โดยยากเพราะเรายังไม่มีกำลังจิตกำลังใจ ที่จะบังคับตัวเราเองได้ ทั้งๆที่เราตั้งจิตตั้งใจแน่วแน่มั่นคงล่ะบอกวันนี้ฉันจะสวดมนต์ไหว้พระ ฉันจะนั่งภาวนาเดินจงกรมให้ได้ขนาดนั้นขนาดนั้น แต่พอเราไปทำสักครู่หนึ่ง จิตมันอาจจะฟุ้งซ่านหงุดหงิดไป หรืออาจจะมีอะไรเหลาะแหละโลเลมาเข้ามากระทบบ้าง เราก็ล้มเลิก จากการตั้งจิตตั้งใจแต่เบื้องต้น ตั้งจิตตั้งใจแบบแข็งมั่นคง จิตใจแข็งปังเลย พอสักครู่เดียวเท่านั้นแหละมีอะไรมากระทบมันอ่อนปวกเปียกไปเป็นหัวใจไม่มีกระดูก ล้มเหลวไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย นี่แหละส่วนมากมันมักจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเรามามาปฏิบัติรวมหมู่รวมคณะในที่ประชุมกัน เรามีการสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน การสวดมนต์ไหว้พระมันก็เป็นการกล่อมจิตกล่อมใจของเราให้หด หดตัวเข้ามาจากกระแสอารมณ์เรื่องราวยุ่งเหยิงวุ่นวายภายในภายในจิตในใจของเรา มันหดตัวเข้ามาจิตใจก็เริ่มมีความเบามีความสบายแล้ว จากนั้นเราก็มาอบรมจิตอบรมใจมาภาวนาร่วมกัน การอบรมจิตอบรมใจร่วมกันแม้ในขณะที่อบรมกันไป เราอาจจะมีความฟุ้งซ่านอาจจะจิตใจอาจจะมีความแสสายยุ่งเหยิงหรืออาจจะมีเวทนาเข้ามาครอบงำ บีบคั้นภายในร่างกายของเราบีบคั้นแข้งขาหน้าหลังอะไรต่ออะไรกันต่างๆ แม้เราอยากจะเลิกหรือเราจะสู้ไม่ไหวแต่เมื่อหมู่คณะเขายังนั่งกันยังมีความเพียรความอดกลั้นอดทนอยู่ เราจะไปเลิกผู้เดียวหรือเราจะไปหล่อแหละโลเลโลเลผู้เดียว เราก็เริ่มมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจอายหมู่อายเพื่อนบ้าง ผลที่สุดเราก็เลยฝืนไปฝืนไปตามตามหมู่เพื่อน แล้วเราฝืนไปฝืนไปต่อไปก็ค่อยได้หลักได้เกณฑ์จิตใจมีความตั้งมั่น มีขันติเป็นเกณฑ์อยู่ในการปฏิบัติธรรมของพวกเรา ผลที่สุดพอพอจูง ได้หมู่เพื่อนจูงไปจูงไปต่อไปเมื่อภาวนาพอได้หลักได้เกณฑ์แล้วเนี่ย พอได้หลักได้เกณฑ์แล้วมันแล้วแม้นเราออกจากออกออกนอกออกห่างออกไปจากหมู่เพื่อน เราไปปฏิบัติผู้เดียวอะไรต่ออะไรต่างๆเราก็ปฏิบัติได้เพราะมันมันได้หลักได้เกณฑ์มาแล้วเหมือนกับไฟ ไฟมันติดแล้วดึงออกไปดุ้นหนึ่งมันก็ติด เพราะฉะนั้นการ ครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อนมา ท่านจึงมีการรวมลง ลงลงประชุมลงลงศาลา ฟังข้ออรรถข้อธรรมหาแง่มุมอุบายวิธีการต่างๆ จากการได้ยินได้ฟัง เพราะการได้ยินได้ฟังนั่นแหละมันเป็นกุศโลบายอันหนึ่งเราอาจจะยังไม่เข้าใจหรืออาจจะมีความสงสัยอยู่ในข้อปฏิบัติพอเราได้ ได้ฟังข้ออรรถข้อธรรมก็อาจจะไปคลายความสงสัยของเราเสียได้ จากนั้นการได้สวดมนต์ไหว้พระร่วมกันมันก็เป็นการกล่อมจิตกล่อมใจของเรา ได้ในระดับหนึ่ง พอจิตของเราได้รับการกล่อมจากการสวดมนต์แล้ว จิตที่มันฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาจิตเริ่มมีความเย็นความสบายความละเอียดในระดับหนึ่งพอเรามาภาวนาเราจะรักษาจิตเนี่ยให้มีความสงบให้อยู่กับพุทโธพุทโธมันก็อยู่ได้โดยง่าย หรือเราจะพิจารณาธรรม พิจารณาในแง่มุมของปัญญา เราจะพิจารณาในในในรูปหรือในนามรูปก็ตามเด้อ มันก็การพิจารณาของเราก็มักจะมีความแยบคายมีความรอบคอบในการพิจารณาการพิจารณาของเราก็มักพิจารณาได้อย่างชัดเจน อันนี้แหละจึงจึงเห็นผลจากการร่วมปฏิบัติธรรมกัน เพราะฉะนั้นการการปฏิบัติธรรมร่วมกันนั้น จึงเป็นประเพณีหรือเป็นข้อวัดเป็นกิจวัตรของวัดป่าเราทั่วไป เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันพระหน้า วันพระหน้าก็รู้สึกว่าจะเป็นวันวันที่หกนะ อาจจะวันเป็นวันที่หกทุกวันพระ เราจะรวมลงศาลาเด้อ เราจะรวมลงศาลามาสวดมนต์ไหว้พระตอนทุ่มหนึ่ง แล้วมาปฏิบัติร่วมกัน นับตั้งแต่วันพระหน้าเป็นต้นไปแต่เราก็ยังขอสงวนไว้ปฏิบัติเฉพาะพวกหมู่คณะหรือพวกใกล้ชิดพวกในวัดในวานี่แหละ ยังไม่ยังยังไม่เปิดวัดทีเดียว เพราะถ้าเปิดวัดทีเดียวผู้คนมาหนาแน่นมามากมายไก่กอง ก็เหมือนเราเราไม่สนใจไม่ใส่ใจในมาตรการ ป้องกันโควิดตามที่ทางจังหวัดทางทางรัฐบาลเขาตั้งก็ตั้งเกณฑ์ขึ้นมา เหมือนกับเราจะมาเป็นปลีกตัวออกมาเป็นเอกเทศมันก็ไม่ใช่ เราจะมาฝ่าฝืนกระแสของสังคมมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ยังขอสงวนสิทธิ์ขอสงวนไว้เฉพาะ ภายในวัดของเราเท่านั้นแหละยังไม่เปิดประตูพูดง่ายๆยังไม่เปิดประตู แต่เดี๋ยวอีกหน่อยโควิดมันจางขาลงแล้ว มาตรการต่างๆทั้งหลายที่ทางจังหวัดหรือทางรัฐบาลเขายกเลิกแล้วเราก็จะเปิดโอกาสให้ผู้คนเข้ามาปฏิบัติร่วมกันได้อย่างเต็มที่เพราะการปฏิบัติธรรมของเราลงลงศาลาวัดป่าบ้านตาดก็ศาลาใหญ่โตมโหฬาร เราก็นั่งกันไม่ได้หัวนั่งจนหัวเข่าเกยกันหรอก เราก็นั่งกันห่างกันพอประมาณมาสวดมนต์ไหว้พระนั่ง มานั่งภาวนาร่วมกันเหมือนเรามาก่อไฟใช้ฟืนรวมๆหลายๆดุ้นมารวมกันมาก่อไฟร่วมกัน มันก็มันก็จะเป็นไปในแง่มุมของ ความเจริญในในธรรมะได้ได้ง่ายขึ้นเพราะถ้าหากเราปล่อยปละละเลย ปล่อยให้ให้ปฏิบัติกันเองก็ไม่รู้ว่าล่ะมันจะไปปฏิบัติด้วยกันนอนหรือยังไงก็ไม่ทราบเลย ใช่ไหม ขนาดขนาดอยู่ต่อหน้าอยู่ต่อหน้ามันยังแสดงออกถึงความขี้เกียจขี้ค้านแล้วอยู่ลับหลังแล้วมันจะไม่ยิ่งไม่ยิ่งขี้เกียจไปใหญ่เหรอ มันก็จะเอาแต่เวลาแทนที่เอาเวลาไปเป็นเวลาเดินจงกรมนั่งภาวนามันกลับเอาเวลาไปพูดคุยหยอกหยอกเย้าเล่นแย่เล่นกันหรือเวลาไปนอนไปเพลินกับอะไรต่ออะไรนอกลู่นอกทาง อันนั้นมันไม่ใช่เส้นทางแห่งความเจริญในธรรมแล้วครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรมทุกท่านทุกคนท่านตำหนิติเตียนทั้งนั้นแหละถ้าไม่ได้ยินดีพอใจให้ลูกศิษย์ลูกหา ไปคุกคีหยอกเย้าแย่เล่นกันเกาะกลุ่มกันอันนั้นมันเป็นตัวทำลายตัวทำลายการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างอย่างพวกเราเองไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยเพราะในขณะที่เราเราไปแย่เล่นกันไปเกาะกลุ่มไป คุกคีกันนั้นน่ะมันเข้าไปมันจะเป็นเป็นอารมณ์ฝังรากอยู่ภายในจิตในใจโดยที่เราไม่รู้ตัว พอเรามาภาวนาเราต้องการความสงบไออารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นแหละมันจะคอยมาก่อกวน ก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราให้เพ่นพ่านให้พลุกพล่านไปด้วยความนึกคิดปรุงแต่งจากอารมณ์ยินดียินร้ายต่างๆทั้งหลายก็ก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราไม่ให้มีความสงบอันนี้แหละเรียกว่าเราทำลายตัวของเราเองโดยไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้น การอยู่ร่วมกันเราก็ต้องพยายามปลีกวิเวกพยายามเป็นผู้ยินดีพอใจในความเป็นอยู่ผู้เดียวหรือพอใจในในความวิเวกในความสงัดความไม่คุกคี แล้วก็เมื่อมีโอกาสมีเวลาที่เรามาร่วมกันเราก็พร้อมเพรียงกันมาร่วมกันในกิจวัตรต่างๆในข้อวัดในการอบรมจิตอบรมใจในการสวดมนต์ไหว้พระ อันนี้แหละจะเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเราได้อย่างแน่นอน อันนี้ก็ขอฝากไว้ บอกกล่าวให้ทุกท่านทุกคนให้ทราบด้วยเพราะการสวดมนต์ถ้าหากเรา เราไม่ได้เราไม่ได้สวดร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะเลย เวลาเราไปสวดร่วมกับหมู่คณะอื่นเราก็อาจจะไม่เข้าจังหวะไม่เข้าจะโคนเขาเราอาจจะไปไปขัดหูขัดตาบุคคลผู้อื่นก็ได้เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ก็ต้องได้ได้สวดมนต์ร่วมกันเพื่อความพร้อมเพรียงเพื่อ เข้าวรรคเข้าตอน อักขระฐานกรอะไรให้มันชัดเจน ลงตามวรรคตามตอนให้มันได้ถูกต้องให้มันได้จังหวะเดียวกัน มันก็เป็นการสวดมนต์ที่ไพเราะการสวดมนต์ถ้าสวดมนต์ได้อย่างถูกต้องเนี่ยมันไพเราะจริงๆนะ เราไปฟังเพลงฟังการร้องรำทำเพลงมีเนี่ยจิตใจฟุ้งซ่านกระสานสั้นเซนออกนอกลู่นอกทางไปนู่นไปถึงนรกจกเปรตที่ไหนก็ไม่ทราบ แต่ถ้าหากเราได้สวดมนต์หรือฟังเสียงเสียงสวดมนต์ที่พร้อมเพรียงกันได้จังหวะจะโคนเนี่ยมันไพเราะมันนิ่มนวลมันเย็นมันเย็นเย็นเข้าไปถึงจิตถึงใจจิตใจที่ได้รับการกล่อมเกลาจาก จากการสวดมนต์เนี่ยมันเย็นมันสบายจริงๆนะ การสวดมนต์เนี่ยการฟังสวดมนต์นี่จึงเป็นเป็นการฟังที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง อันนี้อันนี้เราเราเราลองสังเกตตัวเราเองก็ได้ ว่าในขณะที่แม้ขณะที่เราภาวนาเราต้องการความสงบแต่มีเสียง มีเสียงสวดมนต์เบาๆได้จังหวะจะโคนกล่อมจิตกล่อมใจไปขณะนั้นมัน มันจิตใจมันดิ่งลงได้ได้เร็วหรือได้ง่ายที่สุดเลย เอออันนี้หลวงพ่อเองประสบการณ์ของหลวงพ่อเองในการภาวนา หลวงพ่อก็ก็ พอใจมากเลยในการที่ว่าสวดมนต์ สวดมนต์มากล่อมจิตกล่อมใจเนี่ยในขณะที่ภาวนาเนี่ย <coughs> เราทำความสงบมีเสียงสวดมนต์มามาเบาๆมากล่อมจิตกล่อมใจระยะหนึ่งแล้วก็พอจบแล้วพอเสียงสวดมนต์จบแล้วเราก็ทำหน้าที่ทำความสงบกันต่อไปเนี่ยอันนี้อันนี้เรียกว่าเป็นการกล่อมจิตกล่อมใจหรือเป็นการดำเนิน นำพาจิตใจของเราก้าวไปสู่ความสงบได้อย่างเร็ว ได้และได้ได้อย่างเบิกบานได้อย่างผ่องใสด้วยและได้อย่างแน่นด้วย อันนี้เป็นประสบการณ์ของหลวงพ่อเอง จึงจึงชอบใจจึงพอใจที่จะฟังเสียงสวดมนต์ มีเสียงสวดมนต์ก่อนภาวนา อยู่เป็นประจำมา จึงขอฝากอันนี้ไว้ด้วยแล้วก็นับตั้งแต่วันวันพระหน้าว่าทุ่มหนึ่งเราก็จะลงศาลามาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มานั่งภาวนาด้วยกันทุกวันพระตลอดไปเด้อขอให้ทราบด้วยนะทุกท่านทุกคนเอา เอามาลูกหลานว่าไงมีอะไรบ้างว่าไงว่าไงมาเลย นะ ใครฝากอีกล่ะ โอ้ คุณโยมเพ็ญสวัสดิ์นี่ ไม่ไม่เคยขาดกองบุญ ให้ ให้บุญรักษาเด้อโยมเพ็ญสวัสดิ์เด้อให้บุญรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์หายโรคหายภัยหายเจ็บหายป่วยเด้อ โอ้ ไป ไปโยมเพ็ญสวัสดิ์ก็ไปรักษากับหมอวิรัตอยู่เป็นประจำ หลวงพ่อเองก็ไปรักษากับหมอวิรัตแต่โดยส่วนมากสวนกันไป <laughs> สวนมา พอไปเราเราไปก่อนพอรุ่งขึ้นมาโยมเพ็ญสวัสดิ์ไปหมอวิรัตก็โอ้ยเมื่อวานหลวงพ่อสุธรรมมา พอดีโยมเพ็ญสวัสดิ์มาก่อนวันหลังเราไปโอ้ยเมื่อวานคุณเพ็ญสวัสดิ์มา <laughs> สวนไปสวนมาอยู่นี่ เอออันนี้พลเอกอดิศร สุภสมุทรพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญรูปเหมือนหลวงตาจำนวน หนึ่งพัน บาทเออ เออ อันนี้ก็วัด อันนี้ก็คุณสุชน คุชชัยกุล จุรินโพธิกะ อันนี้ก็ห้าร้อยบาทนะ แล้วก็อันนี้นายสุเมธ นางพรพิษ คุชชัยกุลอันนี้ก็ห้าร้อยบาท อันนี้นางวิภาวดีตันติกุลวัฒนกิจ อันนี้ก็ห้าร้อยบาทอนุโมทนาด้วยนะ อันนี้ก็ นาย นายวิเชียร นางโสภาพร แสนพันนาอันนี้หนึ่งพันบาทเด้อ แล้วก็อันนี้นายวิเชียรนางโสภาพรแสนพันนา หนึ่งพันบาทรูปหล่อหล่อรูปเหมือนหลวงตาทำถนน อ่า
อาจารย์ครับ
อ่าว่าไง
คุณแอดทำบุญหาคุณพ่อสุทินเทพชาตรีที่ล่วงลับไปแล้วเจ้าค่ะแล้วก็ถวายปัจจัยสองพันมูลนิธิเสียงธรรมกองทุนอุปถัมภ์เจ้าค่ะ
เออ อ่าอ่าอ่า อานิจจาวตสังขารันอุปาทวยะธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโคนสัพเบสตามารันติจามารินสุจามาริสเล ตเทวหังมริสามินาทิเมเอกสังสโย อ้าวอันนี้วิทยุกองทุนอุปถัมภ์ คุณสุวรรณาเทพชาตรีแอดจาขอบอันนี้ สองพัน บาทนะ เออว่าไงว่าไง อ้าวอันนี้นะนี่เสกไปแล้วเอาเอาเอาใส่หัวเลย เออว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไง
ค่ะ
อืม
คุณอ้อยกับคุณป๋อง
อืม
และพี่พี่ที่ขยัน
เอออันนี้กราบน้อมถวายปัจจัยส่วนองค์หลวงพ่อสุธรรม หนึ่งพัน บาทคุณอ้อยคุณป้องทีมงานคุณหลวง อันนี้คุณวันวิมลณนครถวายหลวงพ่อสุธรรมส่วนองค์ หนึ่งพัน บาททำบุญหุ่นขี้ผึ้งองค์พระหลวงตา สองพัน บาทเด้อ อ้าวเนี่ยอ้าวรางวัลแล้วนี่ นะว่าไงอันนี้ว่าไง ว่าไง อันนี้กราบน้อมถวายปัจจัยบูชาพระธรรม แด่หลวงพ่อสุธรรมแม่ชีอ้อยถวาย ถวาย หลวงพ่อสุธรรมห้าร้อยเนอะแม่ชีอ้อยเนอะ อ้าวนี่นี่อันนี้อ่ะเอกไว้แล้วนี่
หลวงพ่อบอก
เออนั่นนี่ใช่เขา ช่างชาวเขาเขาแนะนำ เขาเขาอยู่ในป่าเขาไม่มีหมอไม่มียาอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาเอาข้อนิ้วเนี่ย จิ้มเข้าไปเนี่ยคึงอยู่ในรูเนี่ยอยู่ในหลุมอยู่ในหลุมซอกหูเนี่ยนะ บางทีคึงไปมันถูกเส้นนี้บางทีมันจะไอ แบบสำลักเนี่ยนะ เดี๋ยวก็หาย เออวิชาของเขาก็ดีเหมือนกัน <laughs> เหมือน เหมือนกับวิชาของคนโบราณเขาก็ ก็เขาก็แปลกนะ เออ เออ ไปร่วมร่วมบุญหลวงปู่ใหม่เหรอ เอาดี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 อ้าวนี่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  เอามาตัวน้อยมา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  เรียนหนังสือได้ที่หนึ่งหรือยังเนี่ย ฮะต้องเอาที่หนึ่งมาให้หลวงปู่ดูด้วยนี่ รู้ไหมล่ะ เอานี่นี่นี่เอา นี่ได้ที่หนึ่งแล้ว เออ อืมเอาเอา เออเอาดีแล้วดีแล้วดีแล้วเนี่ย เอานี่นี่นี่อันนี้นี่นี่เอาเก็บไว้แล้วเนี่ย คน ได้ยินคนแก่ๆเขาเขาพูดเขาบอก แล้วก็มาทดทดสอบทดลองทำ แก้ไขในเบื้องต้นเนี่ยเออมันก็ใช้ได้นะ เขาบอกว่าถ้า ถ้าเป็นเหน็บชาที่เท้าขวา ให้มาทุบแขนซ้าย
แบงค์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 อะไร
ถ้าเป็นถ้าเป็นเหน็บชาที่ที่ขาขาซ้ายมาทุบแขนขวา
เออเออเออจำนวนเงินนะจำนวนเงิน
เดี๋ยวค่ะเออมันก็แปลกอยู่ ถ้า ถ้าพลิกเข้าตาตามพลิกปุ๊บปุ๊บพลิกเข้าตาเนี่ยพลิกเข้าตาขวาให้เอาน้ำเย็นมามาล้างหัวเข่าซ้าย <laughs> แล้วมันจะจางอ่อนแล้วค่อยไปล้างออกเออมาล้างล้างหัวเข่าซะก่อน นั่น แล้วถ้าสะอึก สะอึกนี่ก็ให้ดื่มน้ำกั้นใจแล้วดื่มน้ำอึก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 จนกระทั่งบดกั้นใจนั่นหายปึ๊ด อันนี้อันนี้ทุกครั้งที่ที่หลวงพ่อเองสะอึกนะ พอสะอึกปุ๊บเราจะหยิบขวดน้ำหรือหยิบแก้วน้ำเนี่ยมากั้นใจแล้วก็แล้วก็ดื่มทีๆไปเรื่อยแบบกั้นใจดื่มไปนะอึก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 จะหมดหมดลมเนี่ยนะ พอดีหาย เออมันก็จริงของเขาอ่ะ เนี่ยแหละคนคนแก่แต่รุ่นก่อนๆเขาสอนไว้ให้ทำแบบนั้น ใช่ไหม <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะ
เขาบ่นถึงเหรอฮะถึงได้สะอึก
อุ้ยบางทีมันสะอึกบางที บางทีมันมันขาดน้ำหรือยังไงก็ไม่รู้แหละนะ <coughs> บางทีไอทีเดียวสะอึกแล้ว ก็ ก็แปลกอยู่เวลาเวลามันเหน็บชาเหน็บชากินเท้าเท้าขวาให้ทุบแขนซ้าย <laughs> แต่พลิกพลิกเข้าตาขวาก็ล้างหัวเข่าซ้าย พลิกเข้าตาซ้ายก็ล้างหัวเข่าขวา
พริกเข้าตานี่มันมันไม่ทันหรอกต้องเอาน้ำล้าง
เอ้าถ้าเราล้างตาเลยมันแสบแต่ดีล้างอันนี้มันหายแสบไปก่อนแล้วเราก็ล้าง นะ เป็นแบบนั้น
วิ่งเข้าห้องน้ำไม่ทัน
แต่จริงๆอันอันหนึ่งนะ คนคนเก่าที่เขาบอก <coughs> แล้วก็ ตัวเองก็ รู้สึกตอนนั้นเป็นผู้พันด้วยหรือเปล่าเนาะ เคยได้ยินเขาว่ามานะนะแต่ว่าไม่เคยใช้เลย ไอ้เจ้าบุญไอ้ลูกน้องไอ้ไอ้บอยที่ขับรถมาที่ขับรถมาซ่อมไอ้พวกนี้เรื่อยเนี่ยไอ้เจ้าบุญมันอยู่วัดมันเป็นยังเป็นเด็กเล็กๆอะนะเด็กประถมอะ ตอนนี้ไอ้พวกพ่อออกเนี่ยไอ้พวกชาวบ้านเนี่ยก็ไปถางป่าในวัดเนี่ย ถางไปถางไปไปเจอไอ้ไอ้เครือตำแยเนี่ยนะไอ้ฝักตำแยโอ้ยกำลังแก่กำลัง กำลังปิวกำลังคันดีเลยแหละ ไอ้พวกนั้นก็ถอยกูดมาเดี๋ยวโหมันมันมันดกมากเลยใช่ไหมถอยกูดมาไม่กล้าเลย ตอนนี้ไอ้พวกพ่อออกพวกนั้นก็โอ๊ยได้ยินแต่หลวงพ่อเป็นว่าเนี่ยแล้ว แต่ถ้าเจอไอ้ไอ้เครือตำแยน่ะเอาเครือตดหมาเนี่ย เครือตดหมามาพันหัวมาพันคอพันแขนพันขาพันเอวเนี่ยแหละแล้วเข้าไปเลยไม่มีคันเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็ถอนเอาเครือตดหมาแล้วไอ้ไอ้เจ้าบุญมันเด็กเด็กเด็กมันไม่รู้เรื่องเลย มาบุญมานี่มานี่มานี่จะเอาเครือตดหมานี่พันคอพันเอวพันขาพันมือเลยไอ้เจ้าบุญเนี่ยนำหน้าถางไป บุญท่านบอกบอกท่านบอกบอก <laughs> ท่านบอกบอก บอกพวกนี้ก็เอาบ้างเออเฮ้ยมันมันพอไปถูกนะมันยิบยิบยิบนิดเดียวแต่นั่นแหละเออมันไม่มีอะไรเลยมันรู้สึกเหมือนว่าเออเราถูกอะไรยิบยิบหน่อยเดียวแล้วมันก็ไม่ได้คันเนี่ย ก็ไปลุยลุยลุย เออมันแก้กันไปแบบนั้นน่ะ ฮะ
เคยตดมา
เครือตดหมาโอ้ยเขาเอาลากมันไปทำขนมอยู่หรือว่าเนี่ย เออ เครือตดหมาเนี่ย <laughs> เครือตดหมามันก็มีทั่วไปหมดแหละ
เรื่องหน่อย
นั่นแหละผมก็เห็นเขาบอกว่าไว้เอาเห็น
โอ้ย หนองไผ่เยอะแยะ
บ่แล้ว ผม
เอาแล้วแล้วแล้วลองลองทดลองดูนะว่ามันจะจริงไหม เอาเครือบอระเพ็ดเนี่ยมาใส่ปากเคี้ยวดู มันขมติดลิ้นเลยใช่ไหม มันขมติดลิ้นไปไปเก็บไอ้มะเขือพวงอะนะ มะเขือพวงกับขมเหรอใช่ไหมเก็บมะเขือพวงมาใส่ปากเคี้ยวเลยมันหายขม เออมันล้างกันนี่ ของไอ้ธรรมชาติมันล้างกันมันมีมีหนาวก็มีร้อนมีมืดก็มีสว่างไปนั่นน่ะแต่มันแก้กันไปแบบนั้น ตอนนี้เราไม่รู้จะแก้ไปนั้นน่ะแต่ได้กินกินพริกเผ็ดใช่ไหมเผ็ดแสบลิ้นเอาอมเกลือใช่ไหม เออเป็นอย่างนั้น มันแก้กันไปแก้กันไป
ไม่รู้ในที่เขาใช้นั่งเขาบอกกันเลย
<laughs>
เขาเป็นน้ำไป
ก็ลองดู <laughs> พวกแม่บ้านเนี่ย <laughs> ตำตำน้ำพริก <laughs>
แต่ มีไม่แย่
เออ
คือว่าผมก่อนหายแห้งเลย
เอามาถูเอามาถูดู
อัด
ฮะอะไร
ผมจะบอกให้ครอบครัวประตูให้เจ้า
ไม่ไม่ตกมา
ฮะ เครือเครือต้นหมา
เดี๋ยวจะมาให้เด้อ
<laughs> ไม่รู้จักเครือต้นหมา
เดี๋ยวได้เดี๋ยวจะมาให้อยู่บ้านหลาย
อุ้ยแถวนี้มันน่าจะมีนะดอกเห็นป่าเห็นอะไรเนี่ย
อยากเห็นเครือต้นหวา เออเดี๋ยวจะมาให้
ใช่มันที่ไหนที่ไหนก็มี โดยเฉพาะถ้าที่ไหนมีมีเครือตำแยที่นั่นมักจะมีเครือเครือต้นหมาขึ้นมาด้วย ใช่ เออใช่ <laughs> เอามาพันตัวพันเนื้อพันตัวเนี่ยนะ
ไม่เห็นเราไม่ได้ยินเลย
มีทั่วไปหมดในครัวในป่าตรงไหนก็ต้องมีทั้งนั้นแหละ เออ อุ้ยแต่หลังวัดป่าหนองไผ่เลยเครือตำแยเยอะมากเลย มันแต่ละปีเนี่ยพอไม่อยู่นี่ไม่รู้ใครใครจะไปไปถอนให้บ้างหรือเปล่าไม่รู้อะคือต้องต้องไปปราบมันตั้งแต่มันยังไม่เป็นฝักนะไม่เป็นดอกพอมันต้นอ่อนมันขึ้นมาเห็นไหมเพราะไอ้ปีกายเม็ดมันหล่นไปมันเกิดมาเป็นต้นเห็นไหม พอตอนนี้พอมันเราเห็นมันขึ้นมาเป็นเครือแล้วเห็นไหมยังยังไม่ทันเป็นดอกรีบไปขุดทิ้งแล้วขุดทิ้งขุดทิ้งขุดทิ้ง ถ้ามันเป็นดอกเป็นเม็ดเป็นฝักแล้วไม่ได้หรอกมันก็ปลิวไปทั่วกันแล้ว ต้องไปปราบตั้งแต่ยังมันยังไม่ทันเป็นดอก <coughs> เหมือนไงมายาลาเหมือนกันเนี่ยถ้ามันเป็นฝักแล้วโอ้มันไปทั่วไปหมด ต้องไปปราบมันตั้งแต่มันยังเป็นต้นอ่อนๆใช่มายาลาไป
พันพักกัน
ไม่ มายาลาบเนี่ยนะ หลวงปู่บุญจันทร์ หลวงปู่บุญจันทร์ที่ชัยวานนะ ท่านเรียกน้ำตาผีเปรต นะเออน้ำตาผีเปรตนะ ไปไอ้เวลาเป็นงูสวัสด์ เป็นงูสวัสด์ขึ้น เออนั่นแหละเอาใบใบไอ้ใบมายาลาบเนี่ย เอามาตำ มาตำมาโขกแล้วก็เอาเหล้าขาวมาใส่แล้วก็มาทามเย็นว่าบ้าๆเลย เดี๋ยวก็หาย
เห็นเจ้าลายแล้ว
เออท่านเรียกน้ำตาผีเปรต <laughs> เรียกน่ากลัว
เจ้าเห็นมันลาย
แต่แต่มาใช้ได้ผลอยู่นี่ แต่บางคนเขาก็เอา เขาก็เอาไอ้เปลือกเปลือกแห้งเปลือกต้นโพ
แบ่งกันแบ่งแบ่ง
มาฝน มาฝนกับไอ้เหล้าเหล้าขาว แล้วก็มาทาไปนั่นนะหลายอย่าง แต่เขาว่าเขาที่ที่ทางภาคกลางก็ใช้ใช้ยางกล้วย ยางกล้วยดิบ
มันมันหน่อยก็เลยแบ่งแบ่ง
เนี่ย เอากล้วยดิบเนี่ยกล้วยดิบมาหั่นปุ๊บมันเป็นยางนะมาเช็ดมาทา เขาว่ามันไอ้ไอ้ยางกล้วยดิบมันไปคุมคุมไม่ให้ไวรัสกระจายออกไป มันอยู่เดี๋ยวมันอยู่กับที่มันก็หายไป เอาเนาะเปลี่ยนอิริยาบถกันเนาะ รับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทุนาสุริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภาวะตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถี ภาวันตุเต อ้าวอยู่ดีมีสุขมีความสุขความเจริญทุกคนเด้อ